สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดี เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญทุกท่านนะครับ พา เพื่อนๆมาดูวันนี้ ลอกนาฮะ ตักดินใส่รถดำครับ วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างครับ ร้อนไหมหนาวไหม คอมเมนต์มาแจ้งได้นะครับ เอา แคนเตอร์เสียอุ๋ง อยู่กับผม พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับ แล้วก็เนี่ยกำลังตักดินใส่ หกล้อแคนเตอร์ของเสียอุ๋งครับ โอ้โห รอบตัวเลยนะ ลอกนาก็ ค่อยๆลอกครับ ใจเย็นๆนะ ถ้าไม่มั่นใจระดับกลัวไม่เสมอก็ ผมจะใช้วิธีการ ลอกยาวๆนะฮะ คือยืดยืดแขนให้เกือบสุดครับ เอ่อ ค่อยๆบอกมา ถ้าไม่มั่นใจก็ บอกจาก บางๆฮะ แล้วก็ไป เรื่อยๆให้มันได้ระดับเนี้ย ค่อยๆลอกครับ ลอกมา เนี่ยฮะ ก็พยายาม control ให้มันได้ ระดับ เสมอกับที่เราลอกมาแล้วฮะ ผมจะใช้วิธีการ ลอกทีละสี่ฟันนะฮะ หรือสี่เล็บนะฮะ อีก อีก อีกฟันหนึ่งก็ เอาให้ได้ขนานกับที่เราลอกมาแล้วนะฮะ ประมาณนี้ครับ มันก็จะสวยใช้ได้ฮะ แล้วเราก็มา แต่งอีกรอบหนึ่งฮะ นี่ก็ ก็คิดว่าเสมอนะเพื่อนๆ ไป วันนี้หน้างานอยู่อำเภอประโคนชัยจังหวัด บุรีรัมย์ครับ ลอกนาฮะ วิ่งไกลครับเพื่อนๆไปทีก็ ประมาณ ประมาณ ไปกลับน่าจะหกกิโล ประมาณนี้ครับ หกเจ็ดกิโลเนี่ยฮะ วันนี้วิ่งไกลครับ พักเที่ยงกินข้าวเที่ยงยังเพื่อนๆ ตอนเที่ยงได้อะไรกินก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะฮะ เพื่อวันหลังผมจะไป กินด้วยครับ <laughs> เพิ่งเริ่มงานได้สองวันเองฮะพอดี หยุดไถนาแล้วก็ ซ่อมแมคโครครับ เปลี่ยนซีลกระบอกยกฮะ เนี่ยครับลอกให้สุดแขนเลยแล้วก็ค่อยๆใจเย็นๆนะถ้าไม่มั่นใจก็ เร่งเครื่องเบาๆครับ หรือถ้า เพื่อนๆใช้รถขุดรุ่น Mark ที อยู่ก็ หรือ Mark ไฟว์ ก็ กดโหมด เอฟ ซี เลยครับ ถ้ายัง ยังลอกไม่ทันถนัดนะ ค่อยๆเกาค่อยๆแต่งไปฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ พยายามครับพยายามให้เสมอเดี๋ยวมันสวยเองครับ อ่ะรถดำมาแล้ว มาแล้วครับ โอ้ ครับพยายามลอกให้สุดนะเพื่อนๆ ยืดแขนให้สุดแล้วก็ลอกมานะฮะ แกล้งหกล้อหน่อยครับ ใส่ก่อนหนึ่งตักฮะ จะได้ประหยัดเวลาไปหนึ่งบุ้งกีครับผม เอา คันนี้ก็ Isuzu เค เอส ยี่สิบสองฮะ หนึ่งร้อยสิบแรงฮะ เครื่องน่าจะเป็น สี่ บี บี นะฮะ น่าจะนะเพื่อนๆ สี่ บี บี พยายามอุ้มดินให้เต็มบุ้งกีครับผม มันจะได้ประหยัดหน่อยนะฮะ ประหยัดเวลาประหยัดน้ำมันนะฮะ ลดต้นทุนได้ครับ เนี่ยครับ พยายาม มา อุ้มให้เต็มเลยฮะ นี่ฮะ ถ้าตักได้เต็มอุ้มก็ อยู่ประมาณหกตักครับ หกถึงเจ็ดตักก็เต็ม กระบะแล้วฮะ ลอกนานี่ใจเย็นๆเด้อเพื่อนๆ อย่าใจร้อน ไม่ต้องรีบครับ เอฟ ซี อยู่แถวไหน คอมเมนต์มาได้เด้อเพื่อนๆ วันนี้ลอกนาครับ เอาไป เนี่ยครับ พยายาม เดี๋ยวผมอุ้มให้เต็มนี่ครับ เอาให้เต็มเลยเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ก็มาอีกคันแล้วฮะ แคนเตอร์ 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 ร้อยสิบห้าแรงครับ เฟือง F เกียร์ ไฟเตอร์ฮะ เกียร์ฟูโซ หกเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังครับ คันนี้ก็คันแรงในตำนานเลยครับเพื่อน ร้อยสิบห้าเดิมๆแต่ เกียร์แรงดีฮะ โอ้กระบะอะไรนี่ กระบะ กระบะแคนเตอร์รุ่นนี้เป็นกระบะในตำนานครับ เป็นรถห้างด้วยนี่เพื่อนๆ แคนเตอร์ ตัวแรกฮะรถรถห้าง อูอะไรนี่ เอส พี Workshop ฮะ เอส พี โคราชครับ ก็เทียบเท่าเมื่อก่อนก็ โอ เอส พี ก็ อันดับหนึ่งเลยฮะเมื่อก่อน ทุกวันนี้ก็เทียบเท่า อูสามมิตรแหละเพื่อนๆ ถ้าสิบล้อก็สมัยก่อนก็ต้องกระบะ เค เอ ซี ครับ รูปทรงสวยฮะทน เหล็กหนา ก็ว่ากันไปครับ เราลอกไปแล้วเราค่อยมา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 ดึงเก็บทีหลังอย่างนี้นะเพื่อนๆนะฮะ ใจเย็นๆครับลอกดินลอกนา ก็เหมือนขุดสระเลยเพื่อนๆ ใครบอกว่าลอกนานี่เป็นงานเด็กๆงานอนุบาลนี่ ไม่ใช่นะเพื่อนๆมันยากเหมือนกันนะฮะลอกยังไงให้เสมอให้น้ำมันวิ่งเสมอกันนะฮะ ถ้าเราลอกให้เจ้าของนาแล้วเราก็ ทำเอียงเนี่ยแล้ว เจ้าของนาต้องมาเสียเงินจ้างรถไถรถเกรดมาปรับ ดันให้มันเสมออีกรอบหนึ่งก็ มันเสียใจที่หลังฮะเจ้าของนาเขาจะด่าเอาฮะเอาให้มันชัวร์เลยดีกว่าครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำนานะก็ ถ้าให้ ใครมาขุดดินมาลอกนาเราแล้วก็ทำนาเราไม่เสมอนี่ผมก็ไม่ยอมนะเพื่อนๆ ก็เสียใจเหมือนกันนะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มัน ได้ระดับครับ แต่บางคนบางท่านก็จะใช้วิธี เอ่อโชเฟอร์ขับหนึ่งคนนะฮะแล้วก็ แล้วก็จะมีคนหนึ่งคอย คอยเอ่อใช้ระดับน้ำวัดนะฮะ วัดขุดไปด้วยวัดไปด้วยครับ ทุกสามเมตรหรือสี่เมตรฮะ วัดเป็นระยะระยะไปก็ก็ก็ดีนะฮะก็นาก็ มันจะได้ ลอกง่ายขึ้นครับ ขุดง่ายลอกง่าย เสียงชัดภาพชัดไหมเพื่อนๆคอมเมนต์มาได้เด้อ ลืมแนะนำครับคันนี้ก็ เอ็น พี อาร์ รถนอกฮะ เป็นหัวสปริงครับรถนอก ไม่ใช่รถห้างฮะ เมื่อก่อนเครื่องหก หก บี จี ครับแต่ทุกวันนี้ แกวางเครื่อง หก บี บี ฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรง หก บี บี หนึ่งสี่ห้าครับ อ่ะเดี๋ยว ตัดคันนี้เสร็จเดี๋ยวผมต้อง ขออนุญาต พักรับประทานอาหารกลางวันก่อนนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับคลิปนี้ โอ้กินข้าวอ่ะ ลากันไปก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ลากันไปก่อนแล้วเด้อเพื่อนๆ